ว
เบอร์ใดนี่ สตาร์ทตัวนี้ไปมี
รุ่นต่อไปเต็มตัวให้พร้อมครับ VIP ทั่วไป นะครับเราเพิ่มมาอีกรุ่นหนึ่ง นะครับเพื่อให้กลุ่ม 30 ปีได้เล่นกัน
คือว่าติดป้ายไปนะคือว่าติดป้ายไป
8 รอบสนามครับสำหรับโอเพ่น
สองออกก่อนเลยโยกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัง
ได้ยินอะไรเฮ้
เฮ้ยกันจังสี่
แต่แล้วเกียร์สตาร์ทก็ดักไว้แล้วอีกหนึ่ง
ติดอยู่หันละ
ตั้งจะเลย
เพราะว่าเกียร์มันติดพุ่มลงเบิดคือเราเด้
เกียร์ความมั่งเกียร์ความมั่งนี่
ว่า
ลองไปลองมันอยู่
สนามไงก็ปล่อยไปเลยดิ ติดอยู่หัน
จะไปตาม
ออกไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวดูใครจะหลุดมาเป็นคันแรก
สองสาม
น่าจะเป็นเจ้าเบอร์หรือเปล่า โอ้ย ยังสูสีกันอยู่หลุดมาแน่นี้จะเป็นใคร และแล้วก็เป็นลิกกี้คาไมเคิล ตามด้วยสามารถที่มาสิงตามด้วย เจ้าบิ๊กบอย ยังหนีไปเรื่อยๆครับเจ้าลิกกี้คาไมเคิล จะหนีไหวหรือเปล่า จะหนีไหวหรือเปล่า เจ้าลิกกี้หนีเจ้ามืดตามเจ้าบอยตาม เจ้าปั๊บตามและโอเร่ อันดับหนึ่งยังเป็นเจ้าลิกกี้คาไมเคิลอยู่ตามด้วยเจ้ามืดตามด้วยเจ้าบิ๊กบอยตามด้วย ยังสูสีกันอยู่1 2 3อันดับ4มาเรื่อยๆโอเล่ อันดับ โอ เล่ 74เฮ้ยถ้าไม่มีค่าไม่มีบวยเว้ย ยังสูสีกันอยู่ ยังสูสีกันอยู่ ชิงไหวพริบชิงนอกชิงในกันแล้ว อันดับ1 2 3
2 2 2 2 4
โอเล่มาจากเมือง ขึ้นไปได้แล้วหรือเปล่าไปแล้วเจ้าลูกขึ้นแล้ว
ตามมาแล้วตามตามตาม ลูกการเก็บตัวละสามสาม ตอนนี้ฮะ
อันดับ1 ไม่สามารถที่มา
สามสามสาม สามสาม
อันดับ 2ขึ้นอีกแล้ว
สามสาม
เจ้า
สามสาม
ซ้ายแล้ว โอ้
สามสามอ่ะ
ไม่ไหวปล่อยให้เจ้าบิ๊กบอยขึ้นไปเถอะ
ไป สองอีไทย
สองไปไหนบักสอง
สองสาม สองสี่มากินไป สวัสดีสามสามเจ็ดสอง
อันดับ5จะขึ้น เปลี่ยนแล้วกับตำแหน่ง อันดับ5เปลี่ยนแล้ว
สองสามอะไรสอง
รุ่นต่อไปเวทีทั่วไปครับ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปจ้าไปจ้าไปจ้า ไปแล้วไป
เอาแล้ว1-2เจ้ามืดหนีเจ้าบิ๊กบอยตาม
มาแล้ว เดี๋ยวสามคนได้
อันดับ3ยังเป็นเจ้าลิกกี้คาเมเคิล ลูกครึ่งฝรั่งครับคนนี้
มาแล้วมาแล้ว
1-2รอชนรอแล้ว ดูรอบสุดท้ายหรือเปล่าเอ่ย
มาแล้ว เอาอีกเอาต่อ เอาโดดตามเอาโดดตาม
กำลังลงน้ำแล้ว เจ้ามือยังทำได้ดี เจ้าบิ๊กบอยก็ไม่ละความพยายาม1-2 1-2โอ้โหสุดยอดเลยครับ ซุปเปอร์คัพ OPEN เข้าไปแล้ว อันดับหนึ่งเจ้ามือครับสามารถสุมาสิงห์อันดับสองเจ้าบิ๊กบอย ดูอันดับสามว่าจะเป็นใคร อันดับสามน่าจะเป็นเจ้าลิกกี้คาร์ไมเคิล
เขาขายแบรนด์ละพันต้องจ่ายพันละ